สวัสดีครับผม ผมพี่เสือแดนใต้นะผมนะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องแล้วๆ นะผมนะ คนขอกันมาจานแรงนะผมนะ สำหรับประวัติการชนของดุกด้างสตาร์เวกัสหรือว่ารีค่อนนะผมนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะผมนะ ตัวนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมั่งแล้วนะผมนะ ถ้าชนครบเครื่องเรื่องวัวชนคลาสสิกนะผมนะ ตัวนี้เป็นลูกของหน้าผากเหล็กนะผมนะ อายุ 9 ถึง 10 ปีนะผมนะ สายหน้าผากเหล็กไม่ต้องห่วงนะผมนะ สุดเบอร์ทุกตัวนะผมนะ อีชนตัวไหนมามั่ง อีชนะตัวไหนมามั่ง เดี๋ยวไปฟังกันครับผม ครั้งที่ 1 นะผมนะ ชนะที่สนามควนธานีนะครับ ใช้เวลาไป 43 นาที วันนั้นชนกันหรอยมากๆ นะผมนะ ชนกันถึงต้องถึงฎีกาครับผม ครั้งที่ 2 นะผมนะ ไปเสมอที่คลองหอยโข่งนะผมนะ ชนกัน 2 ชั่วโมงหวาครับผม วันนั้นกินกันไม่ลงนะครับนะ ผลออกมาเป็นเสมอครับผม ครั้งที่ 3 นะครับนะ ไปชนะพยัคฆ์คำรณวัวกระบี่นะครับ ที่สนามไร่ใหญ่กระบี่ ครั้งที่ 4 นะครับ ชนะดุกด้างจงอางดำนะครับ ของน้าสงวนที่ทุ่งโพธิ์นะผมนะ ชนกัน 2 โล ใช้เวลาไป 40 นาทีนะครับ ควัดกันหรอยครับผมวันนั้น ครั้งที่ 5 นะผมนะ ชนะดุกด้างนรสิงห์นำชัยนะผมนะ ใช้เวลาไป 52 นาทีนะครับนะ วันนั้นสู้ชนิดติดตาเซียนนะครับนะ ถูกท่อข้างวิ่งแล้วเข้าหลบนะผมนะ ถูกท่อยับรั้วล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาชนจนชนะนะผมนะ วันนั้นนะ สุดเบอร์ครับผม รีค่อนวันนั้นครับผม ครั้งที่ 6 นะผมนะ เป็นการแพ้ครั้งแรกของรีค่อนนะผมนะ แพ้โหนดสิริขวัญหรือว่าไอ้ขวานเฉียงนะครับ ที่สนามทุ่งสงนะครับ ชนกันชั่วโมงหวาครับผมวันนั้นนะ เดินออกเองนะผมนะ แพ้กติกาครับผม แล้วก็ครั้งล่าสุดนะผมนะ ครั้งที่ 7 นะครับ ชนะโหนดสารพัดพิษนะผมนะ ที่สนามหยีในนะครับนะ ชนกัน 40 หวานาทีนะครับ ชนกันหรอยเหมือนกันครับผมนะ ถึงฎีกาครับผมวันนั้น มันครับผม ก็ประมาณนี้นะผมนะ สำหรับประวัติการชนของดุกด้างสตาร์เวกัสหรือว่ารีค่อนนะผมนะ ใครอยากรู้ประวัติตัวไหนเลย หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปประวัติวัวชนให้นะผมนะ ท่านส่งมาได้เลยครับผม ผมยินดีทำให้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม พี่เสือแดนใต้ สวัสดีครับ